ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับ
อ่ะเรียบร้อยไปลุย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มี
ลงฝั่งโน้นนะ
โอ้โหมาถึงก็ โนเนียกันมาก
ฟ้าได้เปรียบ
ป้าโอ้ย
มันเอาไม่ค่อยเข้าแทงอ่ะ โอ้ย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  ดับ
เงินยังห่างกันไม่มากอย่าเพิ่งชะล่าใจ
ว้าว แรง
ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
มันรุมเลยอ่ะ
skill ultimate พร้อมแล้ว ใจเย็นนะ
ป่า
โจมตี วอลไฮ
โอ้ยโดนเด็กขี้แทง ป้าถอย นั่นไงนั่นไง
รีบไปกันป้องก่อน
โอ้ยไหนได้พุ่งกัน10โอ้พุ่ง
โหด
Has destroyed a tower. Skill 2 Retreat! พร้อมแล้ว An enemy has been defeated. พร้อมแล้ว skill ultimate พร้อมแล้ว
ป้อมหน่อย
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught.
ฉันล็อก ต้องเป็นล็อก
An ally has been defeated.
เนี่ยหนีไปตลอดเลย แวนอะไรแวนกายภาพ
เฮ้ย
เกี่ยวโว้ยทุกคน
Defeated.
อุ้ยหยุดเยอะมากเมื่อกี้
All the time in the world.
ดูดหมดเลยอยากไปแก้หนูดูดหมดเลย
Been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. Enemy
ไป ไป
ถอย
เยี่ยม ได้ป่ะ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 ได้
โดนตัวแช่แข็งแช่นะบอกเลยอ่ะไม่รอดอ่ะ
Tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตัวนี้
ดึงแล้วดึงแล้ว เร็ว
Ultimate.
ตัดไป
อุ้ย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 โดนป้อมล็อก
สวัสดีครับ ป้าไปยิง
Your team has destroyed a tower.
แถวเซียนให้หน่อย แถวเซียนยังมีเกาะอ่ะดึงไม่ได้
ดึงได้ ดึงมาก่อนเถอะทำลายเกาะ ไม่ไหวแล้วนะเข้าแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught.
จบรีบจบเลยรีบจบเลย
จบแล้วเหรอ
<laughs>
เราจบเลยเร็ว
ใส่อะไรไม่ถูกใจสิ่งนี้
อุ้ย
An ally has been defeated.
เร็วเร็ว
Shut down.
โอ
จบไม่ได้อ่ะ
้ ให้เป็นตัวติดป้อมเนี่ยเมื่อ กี้
Your team has destroyed a tower.
แถวนี้ก็แบบ รู้ที่คือได้แล้วมันก็ตาย
Your tower has been destroyed.
ป้าวับกลับเลยก็ได้
Enemy ultimate.
มาพร้อมตัวเปิดใครจะเป็นตัวเปิด โอ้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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนอะไรเข้าไป
กำลังไปช่วย Enemy double kill. ถอย
เขายิงตัวมังบานก่อน
Been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวเซียนแช่
Enemy triple kill.
โอ้ยเดี๋ยวเซียนแช่ก่อนตายแล้วอ่ะค่ะ
ถอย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 กลับป้อมไม่ได้อย่าตายอย่าตาย
Been destroyed. An ally has been defeated.
แค่นี้ป้อมเท่ากันละ เฮ้ยอย่าไปคนเดียว
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
อย่าไป
เอาดิเอาดิ
ตามอย่าไปตาม ไปตามเดี๋ยวเพื่อนเข้ามา
ถอยเถอะถอยเถอะ
ถอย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 
ไม่เขาก็น่าจะเอา dark อะไปดู dark ไปดู dark
โหดูบนมาแล้วไปก่อนไปก่อน โอ้นี่เขาไม่เอา dark หรอกเขาอยู่นี่2ตัวเลยเนี่ย3ตัวเลยเนี่ย
ขอ dark ขอ dark เดี๋ยวเอา dark ให้
ไม่ได้หรอกเพราะว่าหนูมีพาณิชย์
อดอดตายไปเสกก่อนไปเสกก่อนแล้วค่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวดี
พร้อมอยู่ อุ้ยโห skill หนึ่งไม่ทันโหเสียดาย สวยสวยไฟนี้เราชนะ
มาหลอดมาหลอดตายยัง
สวนสวนสวน
เรียบร้อย
จบ
ตามจบมังกรเลย
แล้วไปยังเลนกลาง
เดี๋ยวมาถึงตรงนี้แล้วแป๊บนึง
โอเค เอาไปแล้วเอาลูกล่างไปก็ได้ จบได้ไหมเนี่ย โอ้ยเสียดาย แต่เมื่อกี้จบ
ขอเลยขอเลย
เดี๋ยวเกมนี้น่าจะต้องออกแอร์แล้วแหละ ค่อยออกแล้วกัน
โอ้โหบางด้วย
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวถอย แล้วก่อนแล้วก่อน
ไปรวมกลางเดี๋ยวรวมกลางรวมกลาง
เร็วกลาง
รวมกลางรวมกลาง
เอากลางเลยเร็วเลย
ดาได้เนี่ยเขาไม่กล้าออก เขาไม่กล้าออกหรอก เข้าหน่อยดิตัวเปิดตัวเปิดแคนดูด
เร็ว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  อึดอึดเรียบร้อย แวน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  อุ้ยแคนนอนดูดอะไร
เมื่อกี้นิวก็ดึงแวนมาแล้ว
เออรวมกลางเลยปะ
เดี๋ยว
ปะแคนต้องดูดแหละ ไปจบ
จบเลย
จบ
ตีป้อม
ป้อม อุลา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 
ตีไว้แล้ว
yes
โอ้ยรอดโอ้โหดู
พี่เกมพี่เกม
เจอตึง
เกือบไปแล้ว
จะตึงไปไหนเขาไม่มากันป้อมเลยเขากันจากป้อมล่างเขาหรือเปล่า
กลัวกลัว
เจ็บป้อมได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้
เดินไกลกว่า
ฮัลโหลเอาไว้เป็นลมเฉย ฝั่งมันไม่มีคนออก
โอ้ไม่ได้ตาย
มาแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเร็ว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  เปิดบัตร นี่เปิดบัตร
เยี่ยม เจ็บเจ็บ
ไป กลับเลยละ เอาไปให้ที่นั่นน่ะที่นั่นอยู่เนี่ย
ได้รอ
รับประกันการแตก ดึงแวนแวนแวน
เฮ้ย เมื่อกี้โดนสตันไง เลย cancel มันไม่ได้ cancel หรอกนึงว่าว
ได้ไหมได้ไหมดึงได้ไหม
เอง
ขอดึงมันแม่นดิ
เออดึงเลย เยี่ยมมาก
ดูเลย โอ้ยขอแม่นแม่นสักที
อุ้ยโดนไปเลยสองตาย
โอ้ยเขาเติมบ่อยอ่ะอันติยื้อชีวิต ทำไม ดูดสวยมาก
เฮ้ยโดน3 คน
ดูดสามสยองขวัญหมดตีไปสิจ๊ะ เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิแคน
ใส่ป้อมอีกรัวเลยรัวเลยรัวเลย
ให้มันได้อย่างนี้มันต้องดูดอย่างนี้ต่อเลยต่อยาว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 
ได้อยู่ได้อีกป้อมได้อีกป้อม
ได้ยาวได้ยาว เฮ้ยทำไมเปิดกันเร็วจุงเร็ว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 สวยถอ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 ย
ถอยใช่ไหมถอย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 
เอาได้เอาได้
อาจได้นะแคนดูดดูดดูด ดูดสาสยองขวัญ
เออไม่ได้ใช่ไหม
ชูชีที
ให้เขาโค้ดคิวอ่ะ อ้าว ได้เฉย เอาเลยชนิดวิ่งเลย ชนิดไม่วิ่งอ่ะ
เป็นแมนดิไป เอาอยู่กันนะ
<laughs>
เดี๋ยวรู้นะใครจะลาตลอด แบทแมนลาก่อน โซโล่คิว
เพื่อนช่วย อย่าคิดว่า solo queue
เฮ้ยกลางดิ
บนบนบนเดี๋ยวไปดูบนให้
เอริก้าป้อม
ถ้าตีป้อมไม่ใช่ตีคน ถอยจ้า
หลบสกิล
เฮ้ยโดนปิ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอด
มังกรมัง
เอาเลยป้าอาร์ต
ศึกระหว่างมังกร ศึกกันศึกชิงมังกร
ดู
ส่วน อันไป
เกิดสอง เฮ้ยหายสองหายสองเลย
เออแคนต้องดูดหมดอย่างนี้แหละอุ้ยเดี๋ยว
ซาเด็ด ไม่โดน
ที่จะใช้สัญลักษณ์แบทแมนมาก สัญลักษณ์แบทแมนมาทีไรตายทุกที
จริง
สัญลักษณ์แบทแมนมาทีไรอ่ะตายทุกทีเลยอ่ะ
พร้อมพร้อม
อุ้ย
ไปไปไปเร็ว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 ป้าป้า ชี แตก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 ป้าจ้าโหป้ายืนวัดอย่างนั้นเลย
โอ้ย
ไม่เพราะว่ามีดูดเลือดไง อุ้ย
แต่ป้าดูดเลือด แต่ป้าดูดเลือดเฉย
แต่ว่าเดี๋ยวเล่นเลย
เออเออ
สวนเลยไหมสวนเลยไหมอ้าว แตก
แตกหมด รวมเลยรวมรวมรวม
เพื่อ ป้อม
กลางเลยป้า
เฮ้ยบนไหมบน
เฮ้ย
กลางเลย
ไปหลอยบน
เดี๋ยวมัน
กลางดิ
จริง
พี่ก็เจ็บอยู่นะเนี่ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยนางพญาฉัน เดี๋ยว
อุ้ยตายอ่ะ
มาดูอะไรอ่ะ
แวนสนิท
อุ้ยตอนนี้
ถอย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 
อุ้ยคิกซี่ก็แรง พี่ก็แรงนะเนี่ย
เออได้ได้ได้โอ้
ที
โอ้
อยู่
เฮ้ยดีนะ โอ้แต่ชานิดไม่ตายแฮะ
หิวคิวเหรอซาลิส ซาลิสหิวคิวอ่ะ โอ้ค่าไป14เลยนะซาลิสของมาเนี่ยเลยอ่ะ
อุ้ยซันนิดไปเอาป้อมบนหรือเปล่าอ๋อเอาไม่ได้เพราะว่าคีปดันสูงเลย
จีบนี่
น่าจะดันมากับแบทแมนว่ะ
อืม
ตายละคลิปทำไงดี คลิปเขามาแน่เลยอ่ะ เร็ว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 เร็
มาแล้ว
ว นั่นไงไปแม่จริงด้วย ทันทันทัน สวยสวย
แวนอยู่ในป้อม
ปะแบน นี่เน่ จัดดิ
ไม่ใช่แวนนี้
ดึงดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย
แบบเนี้ยแหละแบบเนี้ยแหละ
อันนี้ชมอันนี้ชมจริงอันนี้แม่นจริงอุ้ยอ้า ตอนนี้ เฮ้ย
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไร
้
เดี๋ยวตอนนี้นี่ก็เกิด
มังกร
อุ้ย
ได้ไงอ่ะ
ลากกลับลากกลับนู่นนู่นนู่น
คิกซี่มา เอ้าเมื่อกี้ได้คิกซี่ได้ไงจะเปิด skill ไปใส่แบทแมน
แบทแมนแบทแมนเรียบร้อย
แต่ได้คิกซี่
สวนกลางสวนกลาง
ไปสวน
ไป
สวนครั้ง
สวนเลยสวนเลยเดี๋ยวเคลียร์คลิปให้ไปเลยไปเลย อันนี้ทำอะไรอ่ะ
สวนมีเซริก้าช่วยตีด้วยไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ใช่ป้าป่า
โอเคโอเค
ซานิด
สนิทหน้าดันบนนะสนิทหน้าดันบนเลย
ฉันเอามาก่อน
เอ้ยเยี่ยมสวยเลย สวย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 
โอ้สวยมีลูกแก้วด้วย
ดันเลยดันกลางไปเลย
ล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรายังอยู่เนาะ
เออยังอยู่ยังอยู่
ไม่เป็นไร งั้นให้เพื่อนดันไปเดี๋ยว ป้าอยู่คนเดียวก่อนนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ป้าค่อยเคลียร์คลิปก่อนคลิปจะมาแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน
ไปไหนอะ
ไปช่วยเพื่อนไง
เฮ้ยช่วยใครอะ
ช่วยไง นี่ไงอย่างนี้ไง
ไปกลางเลยกลางเลยกลางต้องแตกกลางต้องแตกฟ้า
ไม่ให้กูตาย
ล่างล่างพี่โนทันล่างไหมอะ
skill หนึ่ง น่าจะทัน
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยโดนอะไรอะ
คืออะไรชานิด แค่ถอยเลย
โอเค
เออน่าจะเกิดทันเซริก้าใกล้เกิดแล้วด้วย
กลับเถอะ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 
เมื่อกี้แค่กดลูกเกี้ยไม่ทัน
แล้วน่าเดินตามมังกรนะไปจัดซะหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวชานิดอยู่นี่ชานิดอยู่แถวนี้นะ
ป้อมบนป้อมบน โดดเข้าไปตีเลยนะ
ชานิด ชานิดอยากตายไหมเจ้าอ่ะ เจ้าอยากโดนชัดดาวไหม
Don't be afraid of the dark.
โหเยอะไปอ่ะ เยอะไปเยอะไปเยอะไปเยอะเออชานิดเอาเหรอ นี่
โอ้ยไม่โดน
น่าตั้ง โอ้โอ้โอ้มีตัวเปิดแล้วตัวเปิด
เฮ้ย แตกหมดอะ
โอ้
<laughs> อ่ะเตรียมตัวจบเกม
ห้าวเกินห้าวเกิน เราห้าวมากไง
ไม่
ถึงละแวนมาแล้วบน
แวนเวทอ่ะ ป้าทันอยู่ป้าทันอยู่ มั้ง
มั้ง
กลางแตกซะงั้น
ได้ชานี้ชานี้แตกแล้วชานี้แตกแล้ว ตัวเทพแตกแล้วชานี้แตกแล้ว
มังกรไหมเดี๋ยวรอดีกว่ารอ ตามมังกรแล้วกันเดี๋ยวเอามังกร จะได้จบแบบง่ายๆให้ไปดูก่อนเอามังกรไหมเนี่ยหายหมดเลย
ไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอา
นี่ไงเอา
จัดเลย
ดูได้ดูได้เย้
สวยได้มังกร ได้มังกรได้มังกร
บอกแล้ว บอกแล้วว่าเขาเอามังกร
ไม่ตอนแรกเห็นแวนไงนึกว่าไม่ได้เอามังกร แบทแมนตายแล้วด้วยไม่มีตัวมาตุ๋ยหลัง
เนี่ย ดึงมาอีกดึงมาอีก เอาอีก
ไป
อีก เหมือนกันดูด
เฮ้ยสวยเกมสวยมาก สวยมาก นี่แหละทีมเวิร์ก
ต่อ ไป
สวยสุด
เอาสิ
เฮ้ยดีนะติครูดาวมา
อุ้ย เข้าเลยจบเลย
โอ้โห
เออจบเลย
เมื่อกี้เคนดูดสวยเมื่อกี้เคนดูดสวยมาก
แตก
เออไปได้เวลาเอาคืน
จบแล้ว
ฮ่าฮ่า
เอาคืนแล้วนะ
ลา
ลา
คะ
ก่อน
ก่อนนะจ๊ะ ยอด
บ๊ายบาย
ตึงทั้งสองเกมเลยอะ
ของเกมเลยอ่ะ
เมื่อกี้ก็ตึง
เออ
MVP เหรียญทองเมด MVP ครั้งที่200แล้ว
เก่งกัน support
เมื่อกี้เคนดูดสวยมากเลยอะ
เมื่อกี้กะว่าจะดูดอยู่แหละ และดูดมาเป็นกองเลยหาจังหวะดูดดู
ได้รับความเสียหายสูงสุดด้วย
Lucky, feel so lucky, feel so, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so lucky.